สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมจะพาท่านมาชม พืชพันธุ์ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นพืชไม้ค้างปีก็ว่าได้นะครับกึ่ง ค้างปี ไม้ชนิดนี้มีความพิเศษ นะครับ คือมันมีกลิ่นที่สามารถ ล่อแมงจิ้งจกนะครับตัวแมงจิ้งจกให้มาสูดดมมาเลียมาอะไร มันจะมาทำอะไรนั้น เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้ก็คือต้นไม้ตรงนี้นะครับ มันชื่อ ภาษาพื้นเมืองที่เขาเรียกกันนะครับก็คือ เป้าตองแตกนะครับใบเป้าตองแตกนะครับอันนี้ผมเอามาเพาะไว้ตรงนี้นะครับ เป้าตองแตกนะครับ นี่อีกอันหนึ่ง ก็ไปหามาจากป่านะครับ คุณสมบัติของมันนี่ จะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาทดสอบให้ท่านได้รู้ว่า กลิ่นและยางของมันเนี่ยนะสามารถที่จะล่อตัวแมงจิ้งจกให้ออกมาสูดมาดมมากินอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะมาทำอะไร แต่มันมันมันน่าทึ่งนะครับน่าแปลกว่ามันมาตอม แมงจิ้งจกมันมา มันมาพิศวาสกับยางหรือกลิ่นของ เป้าตองแตกตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ได้ ความรู้มาจาก ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับเราจะนำใบนี้มาทุบ นะครับทุบแล้วเราจะเอาไปวางไว้ที่ อ่า นี่ นี่ โน่นมาอีกแล้ว ก็เป็นเรื่องจริงนะครับที่ได้นำเสนอวันนี้ ตรงไหนที่มันมีเป็นสิบสิบเป็นยี่สิบมันจะมาหมดนะครับตรงนี้มันมีมามีแค่มาสี่ห้าตัวนะครับ มันมาเลียเลียใบ ตรงนั้นนะฮะใบเป้าตองแตกนะ เริ่มเริ่ม ครับหลังจากที่ท่านได้ ชมคลิป ไปเมื่อกี้นี้นะครับที่ ตัวจิ้งจกมันมันมาตามตามจุดต่างๆที่ผมได้ไปวางไว้นะครับ สำหรับ ต้นนี้นะครับ มันก็มี มีดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยางของมันเนี่ยนะครับ ยางของมันนี้ สมัยผมเป็นเด็กๆนะครับ คุณแม่เนี่ยเอามาใส่ปากให้เราตอนตอนที่หน้าหนาวนะครับปากเราแตกนะครับปากเราแตกหน้าหนาวมันจะมีปากแตกนะครับ คุณแม่ก็เอายางตรงนี้แหละนะครับมามาใส่ให้นะครับ แล้วมันก็หายด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับดูดูต้น ลักษณะของต้นมันดีๆนะครับ เป้าตองแตกนะครับเป็นภาษาพื้นเมืองชาวเหนือเขาเรียกกันอย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นภาษากลางในผมยังไม่รู้เลยว่าเป็นเป็นเป็นพืชตระกูลอะไรนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด แชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ